รหัสต่อไปนี้ค่ะ 3077 งานหนังชามัวธรรมชาติ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดงานทรงถังค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ ฐาน 9 ความสูงค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งคุณพี่ หูกระเป๋านะคะเป็นงานหูแบนเข้าไหล่ ฐานกระเป๋า เสริมแข็งให้ปักหมุด4ตัว ตัวกระเป๋าจะเป็นงานทรงนุ่มนะคะ มีความนุ่มนวลนะ ตัวกระเป๋าเนี่ยจะออกนุ่มแล้วก็ฐานกัญญาเสริมแข็งไว้ให้นะคะ ข้อดีของฐานกระเป๋าแข็งๆ คือเวลาที่คุณพี่สะพายใส่ของลงไปแล้วเนี่ยตัวทรงกระเป๋าเนี่ยก้นจะไม่ย้วย เวลาที่ก้นกระเป๋าไม่ย้วยเนี่ยเวลาที่สะพายขึ้นมาแล้วทรงมันจะสวยนะคะ เหมือนคุณพี่สะพายกระเป๋าใหม่ออกจากช็อปทุกวันเลยนะคะผ้าซับในค่ะคุณพี่เป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะ ตัวใหม่ล่าสุด2 pocket ภายในค่ะคุณพี่ตัวนี้นะย้ำอีกหนึ่งทีช่อง pocket ด้านหนึ่งอาจจะเป็นช่องใหญ่ อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องเล็ก ช่องเล็กเนี่ยเอาไว้เสียบพวกลิปมันลิปกลอสหรือขวดสเปรย์เจลแอลกอฮอล์ได้นะคะ ตัวช่องใหญ่เนี่ยเอาไว้เสียบพวกพวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีถุงซิปตรงกลางให้ค่ะคุณพี่ถุงซิปตรงกลางอีกหนึ่งเส้นนะกัญญาขออนุญาต รีวิวช่องใช้งานไปพร้อมๆกัน กับคุณพี่เลย ช่องซิปตรงกลางค่ะ ตัวเนี้ยก้ำกึ่งนะ เพราะว่าความสูงเขาอยู่ที่ 9 นิ้ว ใครที่จะซ่อนกระเป๋าสตางค์ตรงซิปกลางนะคะ ถ้าจะซ่อนกระเป๋าตังค์ตรงซิปกลางได้ถึงความสูงสักประมาณ 5 นิ้วเท่านั้นเอง 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง หรือว่างานไซส์กลางกัญญาทดลองให้ดูก่อนนะ อันนี้คือซิปพนังกลางนะคะคุณพี่ถ้า 5 นิ้วครึ่งคือซ่อนได้เลยสบายๆนะ แต่กระเป๋าตังยาวใส่ได้ไหมคุณพี่ กระเป๋าตังยาวคุณพี่ไม่ต้องซ่อนซิปกลางก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวนี้มันเป็น bucket ที่ นี่กระเป๋าตัง7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งสามารถใส่ได้กัญญาใส่ให้ดูทั้งสองข้างเลย 7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งกัญญาหันด้านที่เป็นสีสีขึ้นให้ดู คุณพี่ 7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งนะคะ คุณพี่ใส่ได้นะ ใส่แบบแนวนอนเลย ถ้าเป็น 8 นิ้ว 8 นิ้วครึ่งใส่แบบแนวตั้งได้เลยนะคะ ใส่สบายนะ แล้วก็ที่กัญญาบอกว่าช่องตรงกลางเนี่ยคุณพี่ไม่ต้องซ่อนกระเป๋าตังค์ก็ได้ เพราะว่าซิปปากของเขามีค่ะ ปิดมิดเลย 1 เส้นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ มิดชิดแน่นอนงานทรงถัง อันหลังมีช่องซิปลวงให้เพิ่มเติมอีก1ช่อง อันนี้ช่องใช้งานเยอะจริงนะตามสไตล์ของงาน Peridot เลย ช่องซิปด้านหลังค่ะคุณพี่ลึกประมาณแบบข้อมืออย่างนี้เลยนะคะ ก็คือความลึกประมาณ 6 นิ้วกัญญาขออนุญาตทดสอบนะคะคุณพี่โทรศัพท์มือถือ อ๋อใส่ลงไปแล้วก็รูดซิปปิดนะคะ ความสูงแบบพอดีโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ เครื่องนี้คือ iPhone 14 Pro Max ค่ะ คุณพี่เสียบลงไปแบบแนวตั้งแบบนี้เลย แล้วก็รูดซิปปิดนะคะ สบายใสนะอ่ะแทนค่ะ ตาลค่ะดำค่ะคุณพี่นะคะ3สีพร้อมส่งค่ะดำตาลแทน